สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะมากินข้าวแลงนำกันบ่แม่นข้าวหรอกจ้ะ กินไอ้ตำข้าวปุ้นเล่นซื่อๆมีหน่อไม้กับไอ้แครอทจ้ะ เห็นบ่ หน่อไม้แครอทแล้วก็ไอ้ ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นก็บ่เป็นเส้นเด้อจ้ะ มุ่นอุ้ยปุ้ย บ่ได้เข้าเมืองจ้ะมันบ่มีไอ้ข้าวปุ้น ของบ้านเราเนาะ เจ้าข้าวปุ้นอยู่เนี่ย เส้นขาดอยู่เนี่ยมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วอืม เจ้าได้หน่อไม้มาอยู่ ใส่หน่อไม้พร้อม ก็ใส่แครอท พอได้กินเล่นจ้ะ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันมองเห็นบ่น้อเนี่ย เอาขึ้นก่อน มองเห็นบ่น้อ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เห็นบ่ ข้าวปุ้นก็บ่แม่นข้าวปุ้นโอ้ย มันเส้นมันมุน เส้นมันขาดมันมุน เอาจ้าแซ่บๆนำกันตำบักแครอทใส่ ข้าวปุ้นใส่หน่อไม้ เข้าท่าอยู่จ้ะ แซ่บๆนำกันนะจ้า เผ็ด เผ็ดอยู่บ่เผ็ดหลาย เดี๋ยวเผ็ดหลายมันสิแสบท้อง เอาเผ็ดแบบว่ากินได้แล้วจ้ะ เผ็ดหลายเดี๋ยวกินลำบาก <laughs> แซ่บๆจ้า ลูกหลับเบิดแล้ว ก็เพเสีย สิสามทุ่มแล้วจ้ะ หาแนวกินเล่น แซ่บๆนำกันนะจ้า หน่อไม้แก่ มีหยวงอยู่ มีทั้งอ่อนทั้งแก่ผสมกัน หน่อไม้กระป๋อง เขาอัดมาแล้วเขามาขายอยู่นี่ จักมาจากประเทศใดก็บ่รู้ลืมเบิ่ง เขาตัดมาเป็นตอนๆให้จั่งซี้เลยจ้ะ ดีอยู่ เรามาต้มใส่เลยจำเขาต้มมาแล้วเด้อ เราเอามาต้มอีกรอบหนึ่ง แซ่บๆนำกันนะจ้า อืม บ่ได้กินหน่อไม้โดนละ กินเทื่อนี้ว่าแซ่บอยู่ งวดหน้าสิเอามาใหม่ อยากกินกระเพาะปลา มาเฮ็ดกระเพาะปลา ใส่ซี่โครงไก่เนาะเป็นสิคงสิเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ มื้อกลางวันก็เฮ็ดกับข้าว แต่บ่ได้ถ่ายคลิปบ่มีเวลา คาลูกคาเต้า <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เด้อจ้ะ ให้มื้อว่างๆอีหลีเนาะเวลาเราค่อยถ่ายคลิปลงเอ่อ อันนี้ มื้อใดบ่ว่างบ่ได้ถ่าย มื้ออื่น ถ้าอากาศดีสิว่าสิพาไปย่าง เบิ่งเลาะข้างแม่น้ำอยู่จ้ะ สิพาถ่ายให้เบิ่ง แม่น้ำมะเอ้แม่น้ำมันงาม เลยอยากให้เห็น ร่มรื่นดีจ้ะอยู่นี่ เขาหลายมันเป็นเกาะเนาะอยู่พี้เขาหลาย แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เห็นบ่น้อ <laughs> แซ่บหน่อไม้ หน่อไม้ก็อ่อนดีเดะแต่ว่าบาง บางอันก็แก่อยู่ ก็บ่ได้ถือว่าแก่หลายมันเป็นยวง ยวงๆอยู่อะจ้ะ ดีกว่าบ่มีกินเนาะ แซ่บๆจ้า ทักทายเด้อจ้า แล้วก็ take care ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณเด้อจ้า